ครับคันนี้เป็น Benz W212 นะฮะตัว facelift ดูไฟหน้า เป็นตัว facelift ตัว212ตัวใหม่อะไรฮะ ก็นี่ เอามือล้วงดูหน่อยออยแตกนะฮะ มีน้ำมันเครื่องเข้ามาผสมกับตัวระบบน้ำหล่อเย็น ก็สาเหตุมาจากฐานกรองนี้ใช่ไหม
ใช่ฐานกรอง
แล้วลูกค้าแจ้งอะไรลูกค้าไปบ้าง
ก็ยางฝาวาล์วฐานกรองยางอ่าง
ยางฝาวาล์ว
แล้วก็พวกท่อน้ำต่างๆ แต่ลูกค้าบอกว่าเอาแค่ฐานกรอง
อ้าวที่เหลือล้างเอา
ใช่
ก็ลูกค้าสะดวกแค่เปลี่ยนตัวฐานกรองกับออยนะฮะที่มันแตก ส่วนที่เหลือที่มีคราบน้ำมันผสมในระบบน้ำไม่ว่าจะเป็นหม้อน้ำหรืออะไรก็ตามแต่ลูกค้าประสงค์ที่จะให้ล้างเอาใช่ไหมเราจะล้างไหวไหม <laughs> ก็นะฮะลูกค้าก็เราก็ทำตามลูกค้าก่อนได้ไม่ได้ก็ค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ผมพูดเลยนะไอ้ท่อยางน้ำเนี่ยถ้ามีน้ำมันเครื่องเข้าไปผสมกับน้ำน่ะมันจะนิ่มมันจะนิ่มมันจะเละแล้วทีเนี้ยพอเราเอาไปใช้งานจริงๆเนี่ยตัวระบบหม้อน้ำมันมีแรงดันมีความร้อนพอมันเกิดแรงดันเกิด pressure ขึ้นมาเนี่ยโอกาสเสี่ยงที่มันจะแตกสูงอันนี้ลูกค้ารับทราบหรือยัง
รับแล้ว
รับทราบแล้วโอเคเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้จะเป็นหลักฐานไว้ให้ช่างคนนี้เขารอดตัวจากการท่อน้ำแตกนะฮะเพราะว่าได้แจ้งลูกค้าไปหมดแล้วแต่ลูกค้าประสงค์ที่จะเปลี่ยนเฉพาะตัวนี้ตัวเดียวฮะโอเคก็ตามอายุการใช้งานครับสำหรับเจ้าตัวฐานกรองออยน้ำมันเครื่องที่มันชอบแตกฮะสำหรับเครื่องยนต์651ครับฝากไว้ครับ